ลือสนั่นโซเชียล หนุ่มคนนี้แหละยื่นมือเข้าช่วยเหลือ พิ้งกี้ สาวิกา จากที่ทราบกันว่านักแสดงสาว พิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดช หลังถูกตกเป็นจำเลยคดีแชร์ ฟอเร็กซ์ สามดี เพิ่งถูกปล่อยตัวเมื่อวันพุธที่ สามสิบ ธันวาคม หกห้า ที่ผ่านมา ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับยินดี รอการกลับมาของเธอและรอชมผลงานละครกันมากมาย ล่าสุดในโลกออนไลน์ต่างพากันฮือฮา ที่มีชาวเน็ตรายหนึ่งโพสต์ติ๊กต็อกบอกข่าวลือว่า ล่ำลือกันว่าอดีตไฮโซเพชร อิทธิ ยื่นมือเข้าช่วยเหลืออดีตภรรยาพิ้งกี้ นับว่ามีน้ำใจอย่างยิ่ง นี่สิเรียกว่ารักแท้ ซึ่งชาวเน็ตหลายคนเชื่อกับข่าวลือนี้เป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตาม รอฟังข่าวข้อเท็จจริงจากวงการอีกครั้งอีกทีนะจ๊ะ